ไลน์เปิดให้บริการครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี 2554 หรือ 7 ปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันต้องบอกว่าผลตอบรับดีมากๆ วัดจากยอดผู้ใช้กว่า 42 ล้านคนในประเทศ ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ใช้บริการแอปพลิเคชันไลน์มากกว่าอันดับสองรองมาจากญี่ปุ่น และบริการไลน์ในประเภทต่างๆ ได้เกิดและเติบโตขึ้นมาอีกหลายประเภท รวบรวมบริการทั้งหมดที่มีในประเทศไทย การขยายบริการมากถึง 6 หมวดหมู่ 1. ธุรกิจคอนเทนต์ เช่น LINE TV LINE Today LINE Sticker 2. ธุรกิจโซลูชันสำหรับองค์กร เช่น LINE Official Account LINE Ad 3. ธุรกิจเกม เช่น LINE Game 4. ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ เช่น LINE Gift Shop 5. ธุรกิจเพย์เมนต์ เช่น Rabbit LINE Pay 6. ธุรกิจใหม่ อย่างเช่น LINE Man LINE Finance LINE Job การนำแนวคิดการบริหารสำนักงานอัจฉริยะมาใช้ นโยบายของบริษัทในการก้าวไปสู่การพัฒนาในขั้นตอนต่อไป ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาบริการและนำเสนอประสบการณ์รูปแบบใหม่ รวมถึงแอปพลิเคชันส่งข้อความไลน์ ซึ่งเป็นที่นิยมไปทั่วโลก อีกทั้งยังเป็นผู้นำในการสร้างการเติบโตระดับโลกให้กับผู้บริษัท ผู้บริหารระดับสูง จะรับผิดชอบดูแลในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับบริการต่างๆ และช่วยโปรโมทนวัตกรรมต่างๆของไลน์ ซึ่งถือขอบข่ายรับผิดชอบที่ชัดเจนในการสร้างสรรค์บริการที่ก้าวล้ำและพัฒนาการดำเนินงานของบริษัท ประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร จะเป็นผู้รับผิดชอบดูแลในการจัดการ การบริหารรายได้ โครงสร้างองค์กร ทรัพยากรมนุษย์ และการสรรหาบุคลากร เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับกลุ่มบริษัทไลน์ ข้อดี ข้อจำกัดของการใช้แนวคิดสำนักงานอัจฉริยะ ข้อดี มุมสนุก มุมผ่อนคลายจากการทำงาน ทำให้การทำงานที่ดีขึ้นของพนักงาน 2. การดูแลสวัสดิภาพ 3. ความสะดวกสบายให้แก่พนักงานอย่างเต็มที่ ข้อจำกัด ผู้บริหารมีค่าใช้จ่ายสูง 2. การแข่งขันค่อนข้างสูง 3. ขั้นตอนการจัดตั้งสำนักงานที่ยุ่งยาก ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาสำนักงานภาครัฐ 1. หน่วยงานภาครัฐควรจัดพื้นที่ให้พนักงานได้ทำกิจกรรมเพื่อการผ่อนคลายความเครียดในการทำงานทำให้พนักงานได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ 2. ให้หน่วยงานภาครัฐได้มีการจัดสัดส่วนพื้นที่ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมขององค์กร เพื่อให้สะดวกต่อการทำงานของบุคลากร